สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่บ้านหนองคุย นะครับตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรที่สำคัญครับ เรามาติดตามความก้าวหน้าและความยั่งยืนนี้โดยตลอดต่อเนื่องวันนี้ก็เป็นการภูมิใจนำเสนอครับว่าเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับเธอมี ต้นทุเรียนพันหมอนทองอายุเจ็ดปีอยู่เจ็ดสิบกว่าต้น ที่สำคัญครับเธอบอกว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ใช้ อย่างอื่นมา ได้มานะครับปีกลายได้มาสี่ตัน ปีนี้เมื่อเธอใช้ครบสูตรเลยทั้งหญิงเกษตรนะครับทั้งคู่หูมหัศจรรย์ เธอบอกว่าผลผลิตของเธอแค่ตัดมีดแรก ก็รู้อยู่แล้วว่าปีนี้สิบตันเห็นเห็นเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกับเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวของเจ้าของสวนให้กับพี่น้องได้ฟังด้วยครับ
ชื่อกนกรัตน์เสมวิไลค่ะ ชื่อเล่นชื่อหน่อยค่ะ
โอ้ครับแถวนี้เขาเรียกกันว่า
หมู่บ้านหนองคุยค่ะ
อ๋อนี่บ้านหนองคุยแล้วเขาก็จะเรียกกันว่าพี่หน่อย
ค่ะ
หรือเจ๊หน่อยครับ
จ้ะเจ๊หน่อยพี่หน่อยมีปนเหมือนกัน
ปนกันไปมา
ปนกันไปมา
นั้นผมขออนุญาตเรียกว่าพี่หน่อยนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นอย่างนี้อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อมีเสียงอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
มริวัลนวลฝ้ายค่ะ ชื่อเล่นชื่ออวบค่ะ
ครับนี่ ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่อวบนะครับผมดูแล้วอิ่มเอิบใจเหลือเกินนะครับที่ได้เจอกันพี่อวบครับ
ค่ะ
เหตุอันใดถึงพาผมมาที่สวนแห่งนี้ครับของพี่หน่อยครับ
ค่ะ คือเมื่อก่อนนะคะที่เข้ามาดูเนี่ย สวนของพี่หน่อยเขาใบไม่ค่อยดีค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ลูก คือผลผลิตออกน้อย ทีนี้พอเราเข้ามาดูเราก็เลยแนะนำอ่าให้ใช้ชุดคู่หูเวอร์แพลนท์
อืม ครับ
อ่าเขาเรียกว่าบำรุงใบ แล้วต่อมาก็เอาหญิงเกษตรเข้ามาเพื่อช่วยฟื้นฟูอีก ปรากฏว่าใบก็ดีขึ้นค่ะ
โอ้จริงใช่ไหมครับ
จริงค่ะ
พี่หน่อยตอนที่ที่พี่อวบเข้ามานั้นก็คือ สวนของเราเนี่ยผลผลิตไม่ดี
ค่ะ
ไม่ที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่าได้สี่ตันตอนนั้นลักษณะของต้นมันเป็นยังไงครับหลังจากเก็บเกี่ยวสี่ตันไปแล้วอะ
มันก็โทรมๆมัน ใบใบมันไม่ค่อยจะเขียวใบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพอเขามาบอกเราอะเราเชื่อไหม
ก็ยังไม่เชื่อค่ะ
ครับว่าใช้คู่หู
ค่ะ
แล้วเรามาเชื่อตอนไหน
พอเราใช้แล้วเราเห็นผลเราก็เชื่อค่ะ เพราะใช้แล้วใบก็แตก แตกแบบฉีดก็กลัวจะแตกยอดพอถ้าเราจะเอาลูกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มันดีขึ้นนะคะ
ครับสวนแห่งนี้เรามีทุเรียนพันหมอนทองกี่ต้นกันครับ
เจ็ดสิบกว่าต้นค่ะ
เจ็ดสิบกว่าต้นนะ
ค่ะ
แล้วก็อายุ
เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีนี่คือเข้าปีที่เจ็ด
ค่ะ
ที่เห็นอยู่ขณะนี้ปีที่เจ็ดถูกไหมครับ
จ้ะค่ะ
ตอนที่ตอนมันอายุหกปีนะนะครับที่บอกว่าได้ทุเรียนมาสี่ตันนะนะครับลักษณะต้นใบมันเป็นยังไงครับ
ใบมันก็จะบางกว่านี้ค่ะ แล้วแล้วก็ต้นมันก็จะเล็กกว่านี้ เราฉีดแล้วมันก็อวบขึ้น
อืม อ๋อ
ค่ะ ต้นอวบขึ้นด้วยค่ะ มันมันแตกอวบขึ้นค่ะ
พอหลังจากเราใช้แล้วเนี่ยเราใช้ในอัตราส่วนยังไงครับคู่หูมหัศจรรย์
ใช้สองฝาไฮโตซานสองฝาแล้วก็ผงเบอร์แพน
ครับ
สิบช้อนค่ะ
สิบช้อนน้ำ
ค่ะ น้ำสองร้อยลิตรค่ะ
เราวิธีการฉีดยังไงครับ
สิบวันครั้งค่ะ
สิบวันครั้งโดยตลอดเลย
ค่ะ
ต่อเนื่องสิ่งที่เห็นก็คือการเปลี่ยนแปลงของ
ใบมันดีแล้วออกดอกก็ออกดอกก็ดอกก็อวบอวบดอกใหญ่ค่ะ
อ๋อครับเราใช้หญิงเกษตรเข้าไปตอนไหนครับ
ใช้หลังพอเริ่มออกดอกแล้วก็มามาใช้ด้วยค่ะ ใช้ทางดินใส่ทางดินค่ะ
ใส่ทางดิน
อ่า
ต้นละกี่กิโลกันครับอายุหกเจ็ดปีเนี่ย
ใส่กิโลครึ่งถึงสองกิโลเงี้ยค่ะ บางต้นแล้วแต่พุ่มพุ่มจ้ะ
แล้วแต่พุ่มนะ
จ้ะ
กิโลครึ่งถึงสองกิโล
จ้ะ
แล้วกี่วันครั้งครับของหญิงเกษตรนะ
สิบวันครั้งเหมือนกันค่ะ
สิบวันครั้งเหมือนกัน
ค่ะ
ในช่วงทำดอกด้วย
ค่ะ
นะครับพอหลังจากนั้นน่ะมันมีดอกแล้วเราก็ใช้ทั้งคู่หูใช้ทั้งหญิงเกษตรถูกไหมครับขณะนี้พร้อมกันแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดอกมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นนะฮะ
ดอกมันอวบสมบูรณ์แบบดอกมันเลยใหญ่ๆสมบูรณ์ดีค่ะ มันมันไม่ผอมไม่อะไรอ่ะ
ครับ
เกสรมันก็เลยดีอ่ะมันเป็นบานบานสวยอ่ะดอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกก็บอกมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> ก็บอก
ครับบอกบอกว่าคือมันอวบสวย
ใช่ใช่
ลักษณะคือมันพร้อมจะมีผลผลิตที่ดีถูกไหมครับ
ใช่มันพร้อม ใช่ถูกค่ะ
ถ้าดอกมันอวบมันสวยลักษณะเกสรอะไรมันพุ่งอย่างเนี้ยถูกไหมครับ
จ้ะ
มันก็จะทำให้ผลผลิตของเรามาดีดังนั้นพอมันเป็นเป็นดอกสวยมันติดผลเนี่ยมันติดเยอะไหมครับ
เยอะค่ะเพราะต้นต้นก็เกือบร้อยลูกเจ็ดลูกสิบลูกแล้วแต่ขนาดต้นที่เราจะเอาไว้เราต้องเอาออกค่ะเพราะมันมันเยอะ
เป็นร้อยลูกเลย
ค่ะมันต้องเอาออกค่ะแต่งถ้าไม่แต่งมันเยอะไปใช่ใช่มันเยอะไป
เราต้องมาเขี่ยลูกออกบ้าง แล้วเราเหลือไว้ขนาดนี้ประมาณต้นละกี่ลูกกันครับ
ตั้งแต่หกสิบเจ็ดสิบขึ้นไปจนถึงเก้าสิบอะค่ะ
อายุเจ็ดปีนะ
จ้ะ
หกสิบ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเลย
จ้ะ
อันนี้ถ้าต้นอายุเจ็ดปีส่วนใหญ่คนอื่นเขาไว้กันขนาดผลเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้อ่ะคนมาดูเขาเขาบอกว่ามันอะไรเยอะอ่ะพวกเอาไว้เยอะไปเปล่าบอกว่าไม่รู้เห็นก็มันเอาออกตั้งเยอะแล้วอ่ะ
ขนาดเราออกไปแล้วนะ
<laughs>
ยังเหลือเยอะแล้วก็แต่ละลูกเป็นไงครับหมายความว่าความสม่ำเสมอรูปทรงของผล
จ้ะ ก็ใหญ่ไม่เล็กแล้วคนมาซื้อก็บอกว่าลูกสวยอะจ้ะ
ล่ะ
จ้ะ
น้ำหนักแต่ละลูกที่เรามองเห็นในขนาดนี้เนี่ย มันลูกกี่กิโลไปถึงกี่กิโลครับเนี่ย
มันมันสามโลขึ้นไปจนถึงห้าโลหกโลอะจ้ะมันมีถึงหกโลด้วย
ก็ ถึงหกโลนะ
จ้ะ
แล้วเขาลงกล่องกันนี่ปกติก็คือ
เขาเอาห้าหกโลลงมาถึงสองโลจ้ะ
นั่นก็ถือว่าครบถ้วนหมดอะสิ
จ้ะ
สวนเราก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเลยนะ
จ้ะ
ถึงเอาไว้มากหกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบเนี่ย
จ้ะ
ก็เป็นที่ถูกใจ คนมาตัดก็บอกว่าแปลกใจ
จ้ะ
กับ ผลสวย แล้วก็ รูปทรงสวยไหมฮะ
สวยค่ะ
รูปทรงสวยด้วย
ค่ะ
เปลือกเป็นไงเปลือก
เปลือกก็บาง
บาง
จ้ะ
บางกว่าเก่าๆเลย
จ้าใช่จ้ะเพราะ
ลักษณะแป้งลักษณะเนื้อลักษณะสีของเนื้อเป็นไงครับ
เขาบอกว่าสีสวยแล้วก็แป้งมันก็มันด้วย
เหรอ
จ้ะ
แป้งดีว่างั้นเถอะ
วันเขาเจาะจ้ะ
ครับ และลักษณะของเอ่อสิ่งที่ได้รับเนี่ยนะครับเรามองอย่างเนี้ย เราคิดว่า มันเกิดจากอะไรครับหมายว่าเกิดจากสิ่งที่เราปฏิบัติมาตลอดปีเนี่ยมันส่งผลให้กับเราหรือว่าเพราะว่าดินฟ้าอากาศครับ เราคิดว่าอะไร
มัน มันเป็นที่เราใช้ด้วยค่ะดินฟ้าอากาศก็แปรปรวนนะแต่เราใช้ของ เราว่ามันเป็นที่เราการใส่บำรุงเนี่ยค่ะฉีดพ่นเนี่ยค่ะ
อ๋อคือหลักต่อให้ดินฟ้าอากาศแปรปรวนยังไงแต่ถ้าเราดูแลในเชิงชาวสวน
ใช่ ค่ะ
ตลอดระยะเวลา ห้าหก ปีที่ผ่านมานะ เราใช้วิธีการทำแบบไหนครับ
ก็ซื้อทั่วไปแบบซื้อหลายๆอย่างก็แล้วแต่เราไปหาซื้อจ้ะ
ครับ
ปนปนกันไป
ปนๆกันไปเขาว่าอะไรดีๆทำตามนั้น
จ้ะ จ้ะใช่จ้ะ
แล้วณวันนี้นะครับ ความพิเศษที่เรามาเจอคู่หูมหัศจรรย์และก็ปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรเนี่ย เราคิดว่านี่คือเป็นคำตอบของเกษตรกรผู้ที่ปลูกทุเรียนไหมครับ
เป็นค่ะเพราะว่าเราเราชอบเราติดใจอะค่ะ
ครับ
เราใช้แล้วดี
ครับ
เพราะเราใช้แล้วเราเราเรารู้ของเราอะค่ะ
อืมเอาลุงเรา
ค่ะ
สั้นๆตอบคำนะครับ ถามคำตอบคำอย่างนี้ถือว่ามีหัวใจที่เป็นนักการเกษตรและเริ่มต้นมากับการเกษตร
ค่ะ
เจ็ดปีที่ผ่านมา เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อตอนอายุห้าปี
จ้ะ
ตอนห้าปีนั้นเราได้กี่ตันกัน ครั้งที่เริ่มต้นครั้งแรกเราได้ผลผลิต
ยิ่งน้อยกว่าปีที่หกค่ะ
เหรอ
<laughs> น้อย อันนั้นยิ่งน้อยกว่า
มันเป็นยังไงสอนเขาเรียกสอนเป็นเนาะตอนนั้นเนาะ
ได้ ตอนนั้นได้ตันกว่าเองมั้ง
ตันกว่ากว่า ตันกว่ากว่าขึ้นมาพอปีตอนอายุหกปีได้มา
หก สี่ตันค่ะ
สี่ตัน ปีนี้ครับ
สิบตันค่ะ
เพราะอะไรเราถึงมั่นใจอย่างนั้น
พอเรารู้แล้วเรานับลูกนับอะไรเรารู้ค่ะว่า ได้กี่ตันขนาดคนซื้อมาเขายังบอกว่าเป็นสิบตันเหมือนกัน จ้ะ
ทุกคนลงความเห็นเลย
จ้ะ
โดยเฉพาะเราเคยผ่านประสบการณ์การนับแต่ละต้นมาแล้ว
จ้ะจ้ะ
ถ้าหกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบลูกต่อต้น
จ้ะ
และถ้าสามกิโลถึงหกกิโลแล้วเราก็
จ้ะ
แน่นอนที่สุดถูกไหมครับ
ค่ะ
ว่าสิบตันมาแน่นอน
จ้ะ
อันนี้มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
คนตัดก็มั่นใจเพราะมีดแรกตัดไปแล้ว
ค่ะ จ้ะ
นี่เหลือมีดสองมีดสาม
จ้ะ
นี่จะตัดอีกเมื่อไหร่ครับเนี่ย
วันที่แปดค่ะ
แปดเมษายนนี่นะ
ค่ะ
นี่วันเราวันที่ห้าแล้วเนาะ
ค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปดมีดสองจะมาลงนะครับวันนี้ก็มากันถือว่าเป็นประโยชน์มาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ที่ผมจะอดถามไม่ได้ก็คือว่า ในอดีตประสบการณ์ที่ผ่านมา ต้นทุนน่ะในปีที่ปีแล้วกันแล้วกันตอนที่ได้สี่ตันน่ะ
ค่ะ
ต้นทุนกับปีนี้ได้สิบตันน่ะต้นทุนมันต่างกันไหมครับ เรื่องของการใช้สามเกลอกับเมื่อก่อนใช้แบบอดีตน่ะต้นทุนมันต่างกันไหม
ต่างกันค่ะ เพราะอันนี้เราไม่ต้องไปเลือกซื้อฮอร์โมนหลายๆอย่างเรามาใช้แค่ สามอย่างอันนี้แล้วมัน มันก็ทำให้ช่วยประหยัดค่ะ เพราะไม่ต้องไปเลือกซื้อหลายอย่างว่านู้นดีอันนี้ดีค่ะ
อืมตอนสี่ตันนั้นเราใช้ต้นทุนในการบำรุงดูแลรักษาไปเท่าเท่าไหร่ครับ ประมาณก็ได้ครับ
ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นณปัจจุบันเนี้ยได้สิบตันนี้เราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ครับ
ก็ยังมันก็ ยังห้าหมื่นอยู่ค่ะแต่ได้ผลผลิตเพิ่มค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสิ่งที่ลงทุนเท่าเดิมแต่ผลผลิตมากกว่า
ค่ะ
เป็นสองเท่าอันนี้ก็คือมาจากปากเกษตรกรไม่ได้ไม่ได้ลดต้นทุนนะครับแต่เพิ่มผลผลิตถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ที่สำคัญคือเพราะต้นมันโตขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาบำรุงดูแลรักษามากขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแต่ยังเท่าเดิมแต่ว่าผลผลิตเพิ่มโอ้มันน่าตื่นเต้นจริงๆครับอันนี้ครับผมในนามที่ได้มาติดตามผลการทำงานของสามเกลอก็อยากจะมองความคิดเห็นของที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ว่าสิ่งที่เรามาเห็นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ มันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อยากจะบอกอะไรให้กับพี่น้องเกษตรกรครับว่าเขานั้นนะครับมีทางเลือกอย่างไรครับเรียนเชิญพี่ออบครับ
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าท่านไหนนะคะ ที่ยังลังเลที่จะใช้ชุดคู่หูเวอร์แพลนกับปุ๋ยหญิงเกษตรของเราบอกว่าอยากให้มั่นใจค่ะ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรของเราคือความสมบูรณ์ทางดิน แล้วก็ชุดคู่หูเวอร์แพลนก็จะเป็นความสมบูรณ์ของต้นใบดอกผล ก็จะส่งเสริมกันให้ได้ผลผลิตที่ได้คุณภาพค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าการทำใบเนี่ยใบสมบูรณ์ค่ะ สามารถฟื้นต้นป่วยต้นโทรมที่มีอาการขาดธาตุอาหารนะคะอาจารย์ได้ดี แล้วก็ช่วยในเรื่องของการออกดอกได้ดี การติดผลก็ทำได้ดีค่ะ
โอ้
ในส่วนของที่เป็นผลแล้ว ถ้าเราใช้ชุดคู่หูเวอร์แพลนฉีดพ่นอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้ ได้ทรงสวยค่ะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด อันนี้ก็คือข้อดีว่าเราจะขายผลผลิตได้ในราคาที่ดีขึ้น ได้น้ำหนักดีขึ้น
โอ้โห
ก็ช่วยเกษตรกรให้ร่ำรวยขึ้นค่ะอาจารย์
ร่ำรวยขึ้นมันร่ำรวยมันมีอีกทางหนึ่งไหมครับที่นอกจากซื้อผลิตภัณฑ์แล้วยังมีความร่ำรวยด้านไหนอีกครับ เป็นโบนัสเป็นอะไรอ๋อครับ
บนอ๋อใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเรามีถ้าเกิดว่าซื้อชุดคู่หู ปุ๋ยหญิงเกษตรของเรามีโปรโมชั่น ก็จะมีเป็นเงินโบนัสคืนให้กับสมาชิกของเราในทุกๆรอบการซื้อ นั่นก็จะทำให้ท่านได้ใช้ชุดคู่หูในราคาที่ประหยัด
โอ
อันนี้ก็คือเป็นคำตอบจาก
้
ค่ะ
เจ๊หน่อยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ที่ใช้แล้ว
ค่ะ
เหรอฮะ
ประทับ
ปีนี้
ค่ะ
เจ๊เป็นยังไงคะประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ
เอาละ ถ้าพี่อวบส่งมาอย่างนี้แล้วผมไม่ถามต่อ บอกความประทับใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญบอกความเชื่อมั่นนี้ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่เขากำลังทำสวนทุเรียนแล้วมีปัญหาว่าใช้ต้นทุนก็สูงนะครับที่สำคัญคือผลผลิตได้เท่าเดิมหรือลดน้อยกว่าเดิมลดลงไปอย่างไรเป็นกำลังใจให้เขาด้วยการบอกจากปากพี่หน่อยเองครับ
ค่ะเพื่อนๆเกษตรนะคะ จะมาใช้ หญิงเกษตรเวอร์แพนสามเกลอค่ะ ก็มาใช้กันได้เลยนะคะ เพราะว่า ใช้แล้วประทับใจ เพิ่มผลผลิตค่ะ
สั้นนะครับ จนผมนิ่งไปเลยนะครับ <laughs> อึ้งกับความสั้นของเธอนะครับที่สำคัญครับเพราะว่า ความตั้งใจในการทำสวนเกษตรเริ่มต้นมาจากต้นเล็กๆจนมาถึงวันนี้เจ็ดปีเธอก็รู้ว่าปีที่เจ็ดเนี่ยนะครับเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตเธอจากสี่ตันมาเป็นสิบตันนี่คือการเปลี่ยนแปลงแต่ต้นทุนนั้นนะครับบอกตรงๆมันเหมือนลดไปในทีหมายความว่าถึงเมื่อก่อนใช้ ห้าหมื่น ก็ตามทีปัจจุบัน ห้าหมื่น เพราะต้นมันโตขึ้นครับยังต้องใช้บำรุงอย่างหนักหน่วงเพื่อให้เกิดผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยและก็เพิ่มเป็นอัตราส่วนที่เรียกว่าเท่าทวีคูณอันนี้คือออกจากปากของเธอส่วนผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนั้นก็มีความภูมิใจครับที่ทั้งสองท่านนะฮะได้มาให้ความรู้แก่เพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เพื่อนพ้องครับถ้ารักการเกษตรรักความยั่งยืนรักความก้าวหน้าเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตอย่างต่อเนื่องขอให้ทุกท่านมั่นใจครับว่าสามเกลอเวอร์แพนนั้นจะสามารถช่วยท่านมีชีวิตที่มีความสุขเป็นสองเท่าเสมอวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ได้มาติดตามที่นี่แล้วก็เห็นว่าที่นี่คือต้นแบบตัวอย่างของนักการเกษตรสิ่งสำคัญนั้นขอให้ทุกท่านเข้าใจว่านี่คือความยั่งยืนด้านการเกษตรเกษตรกรไทยรับรองว่ามีความสุขกันแน่นอนครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับความยั่งยืนด้านการเกษตรกับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนสวัสดีครับ
ดีค่ะ เวอร์แพน
เปอร์แพนหญิงเกษตร
เกษตร
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้